สวัสดี
สวัสดี
กราบสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดจุกูทุกคนมื้อนี้ก็พบกับปอโคคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือ
เดิมก็คือซอย
ซอยจุมื้อนี้พี่น้องเอ้ามื้อนี้สาวน้อยมาเนาะพี่น้องเนาะสาวน้อยก็กินแซลมอนพี่น้องมื้อนี้มาครบทีม 3คนแซลมอน
แมน ปลาแซลมอน
ซูชิแซลมอนเนาะพี่น้องเนาะ
แมน
อันนี้สาวน้อยก็กิน
แบบซุปอัน
ลวกสุกอันนี้สุกก็ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ดิบแก่พ่อครัวกินดิบ
ผ้าขี้ริ้ว อันนี้
อันนี้สุกแล้วสาวน้อยลวกแล้วพี่น้องเอ้ย
แบบบ่ได้หั่นก็มีนะพี่น้องนะตอนใหญ่
เอาพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ผักเขาก็มีใบมะกอกมี ใบมะบกมะแตง ละกินนกก็พี่น้องเนาะ
มะระขี้นกพี่น้องอันนี้ก็
หลายพี่น้องผักหลายมื้อนี้เอา
น้ำจิ้ม
พี่น้องมากินนำกัน
มาพี่น้องมาเอาแต่ลูก
เอา มาลงมือ
เอาอันไหนคะอันนี้ปะ
สุกแล้วนะกินได้อันนี้ก็สุก
จิ้มจิ้มเลย จิ้ม
นี่
มาพี่น้องมากินนำกันเด้อ
ดอกจอกดอกจอกพี่น้อง
ข้าวแรงอ่ะนี่
มาพี่น้องแจ่วขมๆได้พอครัวตอนในกินน้ำจิ้มแบบ คล้ายๆกันจิ้ม ซีฟู้ด
กินตัวนี้ก็ได้ มาพี่น้อง บ่มีข้าวบ่
มาเข้านี่
<laughs>
มาได้จัดเข้ามานี่พี่น้อง นี่พี่น้อง
เอามาลูก อ่ะกินอร่อยมาก
สุกแล้ว มันจะดิบ
ลูกลองกินแบบ
เหมือนพี่น้อง
ลองกำลัง
พันมาคักๆเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแซ่บคัก มาพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้อง
มะระขี้นกพี่น้อง
ผักก็อยู่ข้างล่างมา อ๋อ
อือค่ะ
จำจิ้มนี้ก่อน อร่อย ผักขนาดพี่น้อง
เนาะ เป็นยังไงครับพวก
คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยคนที่ไปกินดิบเด้อพี่น้องเด้อคนใดกินดิบก็ฮู้รสชาติมันดีนะพี่น้องเนาะแซ่บ เอายาวพี่น้อง
นะ
ผักหลายเจียวผม
จะได้บ่มีอันนำลำไยให้พ่อครัวพี่น้อง
ออกมาหลายแล้ว ดิบแน่จุกแน่ก็ได้พี่น้องควรเดี๋ยวมันเยอะจะนี่ไป
อืม
นี่มาแกงพักเป็นโทนที่ชอบเนาะใบมะกอกผักติ้ว
อืม อืม อร่อยไหมลูกอร่อยครับ
มาม่าพี่น้องมากินกัน บรรยากาศเลยการเรื่องงานที่เก่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอันหนึ่งแรง
ต้มเลย
พันเลยพี่น้องพันพักเลย
น้ำจิ้ม
พี่น้อง
อืมอร่อยลูก อืม เผ็ดเหรอ
เผ็ดค่ะ
ป้ามาให้
มะละกับหวานหวานพี่น้อง
มาค่ะสีขาวๆ มะละหวาน พี่แปรชอบกินนะนะ อร่อยแล้วเออแซ่บคัก มื้อนี้ลูกสาวอยากกินอันนี้พี่น้อง ผักติ้วขาวเพิ่นว่า อืม อุ้ย อืม น่ะอุ้ย
ฝากเป็นกำลังใจให้ พ่อครัวสาวให้แล้วก็ลูกผมได้พี่น้องเด้อ
ได้เข้ามากอ่ะพักชมคลิปแม่เด้อพี่น้อง
ชิ้นเนื้อมันโลนึงพี่น้อง
ผักอยู่ข้างหลัง
จิ้มเหรอ จิ้มเลย น้ำจิ้มเข้มข้นขนาดพี่น้อง ซอยจุนี่ใบผักติ้วนี่เข้ากันขนาดแล้วพี่น้อง คัก แล้วก็ครัวนะ พี่น้องตอนใหญ่ขนาดเลยพี่น้องวะ
เอามันนะลูก มันไหม ก็เอาเนื้อสุก อันนี้เนี่ย เนี่ยใบมะกอกฟังผิด ใบมะกอกฟังผิด อยู่น้ำบ่
เผ็ดเหรอ กินนี่แกเผ็ด
นะ ของพี่แต่
โอ้เผ็ดแล้วพี่น้อง ใบมะกอกเข้ากันดีพี่น้อง
มีแต่งเมื่อหรือเปล่า เขาไม่หมดก็ผ่านเลยไม่เราหมดไปเลย สองอัน แต่กินเก่ง แม่อิ่มแล้ว ตุยถูกไหม ไม่เผ็ดหรือหวาน กินกับพี่แต่ให้หมดละ ตุยน้ำจิ้มอ่ะลูกน้ำจิ้ม ตอนนั้นอิ่มแล้วพี่น้อง ถ้ากินเนื้อแล้วกินแบบนี้ล่ะ ยังเหลือเนี่ย เอาวะ เอามา
ลองมาครับ โอเคดีอยู่พี่น้อง
ยับอยู่เถอะ หยาบบ่ เนี่ย กินดีๆ เถอะลูก
อิ่มไหม อิ่ม
แม่อิ่มแล้ว แม่กินยัง
อิ่มแล้วอ่ะ
กินน้ำ ยังเหลือตอนบักใหญ่ เอาไว้ย่างก็ได้พี่น้อง มันแซ่บ รวมหมดแล้ว หมดแล้วนะ
หยอกๆ จ้ะ มันมีอยู่
แซ่บเปิดแล้ว อิ่มไหมคะ
อิ่มค่ะ
จิ้มจนหมดเนาะ
สาวน้อยก็เบิดแล้ว
ก็โคกินหลายมัน
เหลือคำเดียว สาวในกินอันสุกกับพี่น้อง มื้อนี้ลูกสาวอยากกินอันผ้าขี้ริ้วพี่น้อง แซ่บเนาะ แซ่บคัก บัดหน้าค่อยเอาใหม่เนาะ กินพอดีงามพอเนาะลูก คุยกับ FC เขาเนี่ย ดูนะ เอาตอนใหญ่บ่ <laughs> เอาตอนใหญ่บ่ เอาไหมลูก เอา มื้อนี้ก็อิ่มพี่น้อง ลูกสาวก็อิ่มไหมคะ
อิ่มค่ะ
อิ่มค่ะพี่น้อง
บ่หมด ยังเหลือตอนนึงพี่น้อง
แม่น
น้ำจิ้มหมดหน่อยเดียว
สาวในกับลูกสาวก็อิ่มแล้วพี่น้อง
เอาพี่น้อง นี่ก็จบเป็นแค่นี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนล ฝากเป็นกำลังใจสาวในพ่อครัวแล้วก็ลูก
สาว
ครับ
อ้าว กราบ
สวัสดี สบายดี
ค่ะ